สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นะครับ ฮานอย vip นี่ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะ ประเทศเวียดนามนะครับข้างหลังอาจารย์นู่น ประเทศเวียดนาม ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรื่นรมเพื่อความบันเทิง ทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะครับขอบพระคุณมากๆครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ ชมกันเลยนะ วันที่ 7 กรกฎาคม 2566 นะครับฮานอย VIP ออก 1 ทุ่มนะครับถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับ เด่น 2 3 4 นะเน้นที่ 2 กับ 3 นะครับ เน้นที่ 3 นะครับ จึ๊ก ใส่สีเหลืองไว้ 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 0 0 3 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2 2 0 0 2 นะครับตามนี้นะ มาชมใกล้ๆ เด่น 3 นะครับเราก็ดูที่ 3 นะ 3 อะไร 3 7 3 9 2 7 2 9 นะ ส่วนเลขคู่ก็ 3 8 2 8 นะครับประมาณนี้นะเด่นนะ อ้าวใครไม่ชอบ เจาะชอบรูดก็รูดที่ 3 เลยนะครับนี่นะครับ 3 นะ 3ส่วน 2 ใครชอบก็จัดไป ส่วน 4 ใครชอบก็จัดไปนะครับ ประมาณนี้ฮานอย VIP ออกทุกวันทุกวัน 1 ทุ่มถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับตามนี้เลยนะครับ สำหรับฮานอยนะครับจะมาลงให้วันละ 4 คลิปนะ ใครดูไม่ทันคลิปแรกคลิปที่ 1 คลิปที่ 2 คลิปที่ 3 ก็มาดูใหม่อีกในนี้ได้เลยนะครับ คลิปที่ 1 นะครับลงให้แล้วนะฮานอยเฉพาะกิจออก 4 โมงเย็นนะครับเด่น 1 2 3 นะ ออก 4 โมงเย็นนะครับ แล้วคราวนี้ถัดมาก็ฮานอยพิเศษออก 5 โมงเย็นนะครับ 6 7 8 นะเน้นที่ 7 กับ 8 นะครับ ส่วนฮานอยที่ 3 ฮานอยปกตินะ ออก 6 โมงเย็นนะครับ 5 6 7 นะครับเน้นที่ 5 กับ 6 นะ ส่วนฮานอยสุดท้าย ฮานอย vip ออก1 ทุ่ม 2 3 4เน้นที่2กับ3นะครับตามนี้นะครับความจริงฮานอยมันมีเยอะมากๆเลย10กว่าฮานอยเกือบ20ฮานอยมั้ง ก็ช่อง VIP ทำไม่หวาดไม่ไหวหรอก มาทำให้ว่า4ฮานอยก็จะสลบแล้ว ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะแนวทางก็วางตามนี้กันแล้วกันนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ